สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาสอนวิธีเจนภาพหน้าปก YouTube สำหรับบนคอมพิวเตอร์ โดยใช้ midjourney สัดส่วนรูปภาพโดยมาตรฐานคือ 16:9 หรือ 1280x720 px มาดูวิธีกันครับ อันดับแรกเนี่ยเราก็ต้องมีโปรแกรม midjourney ก่อนครับ จากนั้นก็พิมพ์ข้อความลงไปเลย แต่เดี๋ยวผมจะไปพิมพ์ใน Google แปลภาษาครับ ข้อความที่ผมจะใช้ก็เอาเป็น ลูกหมา ตากฝน ในคืนฝนตก พอได้ข้อความภาษาไทยมาปุ๊บเนี่ย ผมก็เปลี่ยนเป็นภาษาอังกฤษครับ แล้วก็กดเครื่องหมายลูกน้ำ จากนั้นก็เว้นหนึ่งครั้งครับ เป็นวรรค แล้วก็ กดขีด2ขีดครับ แล้วก็พิมพ์ AR แป๊บนึงครับ กดเปลี่ยนภาษาก่อน AR ครับ แล้วก็เว้นหนึ่งครั้ง พิมพ์ 16:9 มันก็จะเป็นขนาดหน้าจอของ YouTube ที่ใช้สำหรับคอมพิวเตอร์ครับ เดี๋ยวมาดูกันว่าถ้าไปอยู่ใน midjourney เนี่ย มันจะเจนภาพออกมาแบบไหน ผมก็มาที่ midjourney ครับ กดเครื่องหมายทับหนึ่งครั้ง เลือก Image Prompt แล้วก็วางข้อความ midjourney ก็เจนภาพออกมาเรียบร้อยแล้วครับ ออกมาแปลกตาดีมาก ผมชอบภาพที่2ครับ ผมก็จะมากด U2 ก็แค่นี้ครับ ก็ได้ภาพขนาดหน้าจอ YouTube แล้ว ต่อไปก็เปิดในเบราว์เซอร์ แล้วก็ กดเซฟ แค่นี้เองครับ แต่เดี๋ยวผมจะมาดูอีกสักตัวอย่างหนึ่งก็แล้วกันครับ เอาเป็น ผมว่ากลับไปที่ Google แปลภาษา ผมจะลองพิมพ์เป็นนาฬิกาปลุก ดิจิทัล มากมาย หลายแบบ โอเค ผมก็เปลี่ยนเป็นภาษาอังกฤษ จะได้ข้อความภาษาอังกฤษมา จากนั้นก็เหมือนเดิมครับ กดเครื่องหมายลูกน้ำหนึ่งครั้ง แล้วก็ พิมพ์ขีดขีด2ตัวครับ แล้วก็ AR เว้นหนึ่งครั้ง แล้วก็ 16:9 ผมก็กดคัดลอก ไปที่ midjourney midjourney ที่ผมใช้ผมลืมบอกไปผมใช้เวอร์ชัน Miji 5 ครับ เพราะว่าผมชอบภาพที่มันดูเป็นการ์ตูนหน่อยๆโอเค ผมก็มาที่ข้อความเหมือนเดิมครับ กดเครื่องหมายทับ กด image prompt แล้วกดวางข้อความ enter midjourney เจนภาพเรียบร้อยแล้วครับ ก็จะได้ภาพขนาดหน้าจอสำหรับใช้ใน YouTube ครับ โอเค วันนี้ก็แค่นี้ครับ ขอบคุณมากครับ